สวัสดีนะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องทันจิโร่โอเค วันนี้เราก็จะมาสอนทำ endscreen กันนะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่โคมก่อนโคม กดที่บ้านอ่ะกดตรงรูปบ้านบ้านนี่แหละ ก็กดที่ YouTube กด YouTube รอแป๊บนึง นี่เอ้ยทุกคน รอแป๊บนึง โอเคทุกคนเอ้ยทุกคนอย่าลืมปรับให้เป็นเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปด้วยนะทุกคน และเราก็กดไปที่ช่องเนี่ยกดตรงรูปโปรไฟล์แล้วก็กดที่ช่องของคุณ กดที่ปรับแต่งช่อง รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็กดที่เนื้อหากดไปที่เนื้อหาตรงรูปวิดีโออ่ะทุกคน เราจะเลือกคลิปไหนก็สามารถเอาได้เลยนะ แต่ว่าต้องเป็นคลิปแนวนอนเท่านั้นนะทุกคน สมมติว่าผมจะเอาคลิปพาเที่ยวบ้านกระจกอ่ะก็กดที่รูปปากกานะทุกคน เอาแป๊บหนึ่งเนี่ยก็เนี่ย end screen เนี่ยมันให้ใส่ ก็จะมี end screen ให้กดตรงรูปปากกาทุกคน กดตรงรูปปากกาคุณจะเลือก end screen แบบไหนคุณก็สามารถเลือกได้เลยนะ ผมเอาอันนี้แบบนี้โอเค อันนี้เอา playlist อันนี้เป็น playlist นะครับทุกคน กดรูปปากกาเลือก playlist ผมเอาอะไรดีอะจะเอาช่องเลิฟลี่ซากุระมาแล้วกันเนี่ยอันเนี้ ก็กด go ไปนะทุกคน go ไปอ้าว คุณจะเลือกแวมไพร์นี่ก็ได้ทุกคน ส่วน อันนี้ ก็จะเลื่อนมา กดที่ตรง3อันที่3นะเลือกวิดีโอที่ต้องการ เราก็จะเอาคลิป นี้เปรต เราก็กดที่แล้วถ้าเราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดที่ ถ้าเสร็จแล้วนะทุกคน เราก็กดที่บันทึกเลย บันทึกเลือกปก ว่า ใช่ กดอ่ะ เดี๋ยวเที่ยวรูปบ้านกระจก เดี๋ยวเราโหลดรูปภาพอันนี้มาก่อนโอเค ก็เลือกอันไหนก็ได้เอามาก่อนนะทุกคน กดบันทึกเสร็จแล้วเอ้ยลองไปดูช่องของเรานะทุกคน ว่ามันจะมี endscreen หรือเปล่าทุกคน รอ โอเค แล้วก็กดที่คลังวิดีโอ กดช่องวิดีโอของคุณนั้น เนี่ยเดี๋ยวคลิปเนี้ยว่ามันจะได้หรือเปล่า ขอปิดเสียงแป๊บหนึ่ง นี่นะครับอ้าวแล้วมันอยู่ไหนแล้ววะ บ้านกระจกอยู่ไหนทุกคน บ้านกระจกอยู่ไหน เฮ้ยผมไม่เห็นบ้านกระจกเลย อ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอ้ย เดี๋ยวลองมาดูกันนะตอนสุดท้ายอ่ะ นี่มี endscreen ด้วยทุกคน โอเคก็จบแล้วเพียงเท่านี้นะครับ